ก็ต้องขอถอนหายใจยาวๆนะครับ สวัสดีแฟนอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวเองให้คึกได้ขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็นอนดึกมาก ก็ รอ คนที่รอตลาดนักเตะปิดเนี่ยก็รอเหมือนเนี่ยครับภาพประกอบของเราที่อยู่บนหน้าปก คลิปนี้นะครับ ก็คนที่รอก็นั่งรอนอนรอนะครับ รอไปเลยครับ รอไปจนแห้งครับ รอไปจนเหลือแต่โครงกระดูก สุดท้ายก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ตอนนี้ก็ตลาดปิดแล้ว โอบามิยองก็ไปตามคาดนะครับ สุดท้ายจะจบไม่จบแหละกลับไปกลับมาสุดท้ายก็สามารถที่จะปิดดีลกันได้นะครับฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมาทวิตตั้งแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายโอบามิยองก็มีโอกาสที่จะไปเริ่มต้นชีวิตการค้าแข่งของเขาใหม่นะครับกับช่วงปลายอาชีพค้าแข่งแล้วก็หวังว่าโอบามิยองจะสามารถทำให้ตัวเองกลับมาเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่เหมือนที่เขาเคยเป็นนะครับก็หวังว่าโอบามิยองจะโชคดีนะครับหลังจากนี้ก็อาร์เซนอลเราก็คงต้องมาอยู่กับสิ่งที่เรามีนะครับแต่ก่อนที่เราจะไม่ได้พูดถึงเขาในฐานะนักเตะอาร์เซนอลอีกแล้วเพราะว่าโอบามิยองเนี่ยก็ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัวนะครับตอนแรกนึกว่าเป็นการยืมตัวนะครับตกลงกันคุยกันไปคุยกันมากลายเป็นว่าโอบามิยองได้ย้ายไปอยู่ในสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างบาร์เซโลนานะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้บาร์เซโลนาเองจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับตั้งแต่เมสซี่ก็ไม่สามารถที่จะรั้งตัวเมสซี่ไว้ได้นะครับก็ไม่สามารถจะจ่ายค่าเหนื่อยให้เมสซี่ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็โอบามิยองเองก็ต้องลดค่าเหนื่อยไปนะครับเท่าที่ทราบจาก 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่รับอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยเหลือต่ำกว่าแสนปอนด์นะครับซึ่งโอบามิยองก็ยอมนะครับเพื่อที่จะให้การเซ็นสัญญานั้นเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นบาร์เซโลนาเองก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนโอบามิยองเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาได้เพราะว่าไปขัดกับกฎทางการเงินของทางด้านลาลิกาสเปนนะครับก็อย่างที่เราเคยทราบว่าบาร์เซโลนาเองเนี่ยเคยซื้อนักเตะไปจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นทอร์เรสนะครับก็ไม่สามารถจะลงทะเบียนได้ก็ยังมีปัญหาอยู่พักหนึ่งตอนนี้ก็เหมือนบาร์เซโลนาเองจะต้องบางกระแสบอกว่าจะต้องเคลียร์ในส่วนของอุสมานเดมเบเล่ออกไปให้ได้ก่อนเพราะว่าคนนี้ก็ค่าเหนื่อยสูงมากนะครับสูงกว่าโอบามิยองอีกนะครับโอบามิยองเองก็ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลเคยบอกเอาไว้นะครับว่าถ้าโอบามิยองย้ายไปจะทำคลิปให้กับโอบามิยองโดยเฉพาะก็พูดถึงตั้งแต่เขาเข้ามามีรายละเอียดนั่นนี่โน่นเกี่ยวกับโอบามิยองแต่ว่าด้วยความที่วันนี้เป็นคลิปที่จะสรุปแล้วก็พูดถึงควันหลงตลาดนักเตะนะครับเพราะนั้นก็ เกี่ยวกับโอบาเมยองถ้ายังไม่เบื่อก่อนผมก็อาจจะเอามาทำแบบนั้นให้ดูแต่ว่าพอมาคิดดูอีกทีผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคกับคนที่เขาก็เดินจากเราไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นความผิดของเราด้วยส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดของเขาด้วยไม่อยากให้กลับมาโทษกันก็อยากให้ทุกฝ่ายเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมว่าบางทีมันไม่มีใครผิด 100% นะครับก็ต่างคนต่างมีมุมมองของตัวเองก็ต้อง move on นะครับว่ากันไปนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองได้เลือกนะครับโอบาเมยองเองก็เป็นขวัญใจของแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับต้องยอมรับอยู่พักหนึ่งเหมือนกันก็มีแค่ช่วงหลังจากต่อสัญญาใหม่ที่เขามีปัญหากับเรื่องฟอร์มการเล่นเท่านั้นเองนะครับก่อนหน้านั้นเขาก็ทำให้พวกเราได้ยิ้มได้นะครับบุคลิกก็เป็นนักเตะที่อารมณ์ดีนะครับก็เป็นกัปตันทีมคนล่าสุดที่ตอนนี้ก็ย้ายออกจากสโมสรไปแล้วหลังจากที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรอยู่สักพักหนึ่งนะครับได้คว้าถ้วย FA คัพกับอาร์เซนอลนะครับที่เหลือก็คงจะไม่สามารถจะพูดอะไรได้มากนะครับสำหรับเอดูกับอาร์เตต้าเองนะครับก็คงต้องมีเรื่องต้องคุยกันนะครับอาร์เตต้าเองก็คงประมาณว่าเอาเราที่ไปจิบไวน์นั่งจิบไวน์ลงอินสตาแกรมนี่คืออะไรนี่คือหมายความว่าไงเอดูเองก็จะบอกว่าพยายามแล้วนะก็พยายามแล้วแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ไหวจริงๆผมเชื่อว่าเบื้องหลังก็คือทางประธานสโมสรนะครับก็คงจะไม่ได้ให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่มากมายไปกว่า50ล้านปอนด์ทำไมผมถึง คิดแบบนั้นเพราะว่าอาร์เตต้าเองเนี่ยมีการไปพบกับประธานสโมสรนะครับบินไปที่อเมริกาแล้วก็ผมเชื่อว่าต้องมีการพูดคุยกันเรื่องของการเสริมทัพแล้วก็รายงานความคืบหน้าความเป็นไปของสโมสรแต่ว่าเรื่องการเสริมทัพผมก็เชื่อว่าโคเอนเก้เองคงไม่ได้อนุมัติอะไรมากมายก็คงจะมีการพูดถึงเรื่องการขายนักเตะเคลียร์นักเตะที่ไม่ได้ใช้ออกไปก่อนจะเห็นว่ามีหลายคนนะครับที่ออกไปก่อนแล้วก็มีหลายคนที่ถูกส่งไปยืมตัวนะครับเพื่อผมก็คิดว่านั่นเป็นการปูทางเพื่อนำไปสู่การขายขาดในโอกาสต่อไปสำหรับคนที่ขายได้อีกอย่างหนึ่งการส่งนักเตะไปยืมตัวนอกจากจะ1นักเตะเองก็จะได้ลงสนามเป็นการสร้างเสริมทักษะแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ 2ทางสโมสรเองก็จะได้ save เงินค่าเหนื่อยของนักเตะซึ่งบางทีส่งออกไปหลายๆคนเนี่ยรวมกันแล้วค่าเหนื่อยของนักเตะก็น่าจะ save ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ต้องอยู่กับว่านักเตะที่เราส่งออกไปเนี่ยค่าเหนื่อยรับกันอยู่ที่โอบาเมยองเองเนี่ยก็การขายออกไปในครั้งนี้ก็ทำให้สโมสร save ได้ประมาณ 25 ล้านปอนด์นะครับเท่าที่ผมคำนวณจากค่าเหนื่อย 350,000 ปอนด์แล้วก็ยังเหลือเวลาสัญญาอยู่กับสโมสรอีก 18 เดือนนะครับเพราะว่าก็เซ็นสัญญากันถึงเดือนมิถุนายน 2566 นะปี 2023 เพราะนั้นก็ประมาณ 25 ล้านปอนด์ที่เรา save ได้ก็ถ้าอาร์เตต้าไม่ได้ให้โอบาเมยองลงสนามแล้วเนี่ยก็คงจะต้อง ปล่อยไปนะครับ คนนี้คือคนที่อาร์เซนอลเองนะครับทางด้าน รู้สึกว่าเป็นประธานสโมสรเอสปันยอนนะครับ ทีมที่เป็นต้นสังกัดของราอูลเดโทมัสนะครับซึ่งก็ก่อนหน้านั้นเคยอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ ตอนนี้เป็นนักเตะของเอสปันยอนก็ได้ข่าวว่าทางเอสปันยอนเนี่ยจะไม่คุยนอกจากจะได้ค่าสัญญาแต่ว่าอาร์เซนอลนี่โทรไปถามนะโทรไปถามแต่ว่าทางโน้นเขาไม่อยากคุยเขาอยากถ้าจะคุยก็ต้องมีค่าฉีกสัญญามาวางนะครับเพราะนั้นพอเป็นแบบนี้ผมก็มองว่างบที่ทางโคเอนเก้ให้มาคงไม่พอนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าอาร์เตต้าเองเอดูเองก็คงอยากไปฉีกสัญญาอีซักแต่มันเงินไม่พอนะครับก็เลยมามองที่ราอูเตโทมัสแต่ว่าทางนี้ก็อยากได้ค่าฉีกสัญญาซึ่งเป็นเงิน75ล้านยูโรแต่ก็ตีเป็นเงินปอนด์แล้วก็ประมาณสัก 62.5 ล้านปอนด์ผมว่าอาร์เซนอลเองไม่มีเงินก้อนนั้นนะครับณตอนนี้ไม่มีเงินก้อนนั้นเพราะว่าก็คงใช้ไปเยอะแล้วนะครับตอนต้นฤดูกาลก็ 145-150 ล้านปอนด์ก็ถือว่าใช้ไปเยอะอันนี้ก็ต้องเข้าใจแต่ว่ายังไงก็ตาม อย่างที่ผมบอกนักเตะเหล่านี้ที่เราส่งออกไปเนี่ยมีสักคนไหมที่เราสามารถดึงกลับมาใช้งานได้นะครับเมื่อจบฤดูกาลเพราะว่าคงจะไม่มีคนไหนที่เราทำสัญญาแล้วบอกว่าสามารถดึงตัวกลับมาได้ดูจากชื่อชั้นนักเตะแต่ละคนผมว่าทุกคนมีอนาคตนะครับเป็นตัวจริงของสโมสรระดับกลางตารางได้สบายสบายแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นสโมสรระดับท็อปเราก็คาดหวังมากกว่านั้นนะครับคาดหวังมากกว่าที่นักเตะเหล่านี้ทำได้ตอนที่อยู่กับอาร์เซนอลเพราะนั้นก็คงต้องดูว่าจบฤดูกาลนี้เราสามารถดึงใครกลับมาใช้งานได้ที่แน่ๆก็มีชาลิบ้านะครับที่ย้ายไปอยู่กับมาร์เซย์แบบยืมตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะอยู่แบบถาวรแต่ผมเชื่อว่าเกวนดูซี่เองก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ยืนเท้าซาเอลวิวที่ไปอยู่กับมาร์เซลอยู่ทีมเดียวกันเลยแล้วก็คนนั้นนี่ถ้าทางอาร์เซนอลคงไม่เอากลับมาแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะฟอร์มดีแต่ว่าด้วยบุคลิกด้วยทัศนคติด้วยนิสัยที่ไม่น่าจะเป็นที่ยอมรับของอาร์เตต้าเพราะนั้นคนนั้นน่าจะไปแน่นอนนะครับแต่ชาลิบ้าน่าจะต้องกลับมาเพราะว่ามาร์เซย์เองเข้าใจว่ามีปัญหาทางด้านการซื้อขายนักเตะนะครับอาจจะติดขัดเรื่องการเงินหรือว่าติดขัดเรื่องคดีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีปัญหาอยู่ทำให้ไม่น่าจะสามารถรั้งนักเตะทั้งสองคนนี้ไว้กับสโมสรได้นะครับโคลาเซนัตนี่คือย้ายไปแบบถาวรแล้วนะครับที่ชูเสื้ออยู่ด้านบนมุมซ้ายส่วนตอเรล่าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ไปแบบถาวรเหมือนกันเพราะว่าก็ฟอร์มดีกับฟิออเรนติน่าคนที่เหลือผมว่าน่าจะได้กลับมานะครับ เอดูเองก็ <laughs> เห็นภาพนี้แล้วผมรู้สึกสงสารนะครับสงสารเขาเองก็คงผมว่าเขาเองก็คงพยายามนั่นแหละแต่มันไม่สามารถทำได้นะครับที่ได้มาก็เป็นผมว่านักเตะในเครือนะครับเครือของโคเอนเก้ก็เป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีแหละนะครับแต่ว่าก็เป็นนักเตะที่อายุก็ยังน้อยพัฒนาได้ก็ต้องให้โอกาสเขานะครับตอนนี้ก็ได้ตัวมาแล้วก็ให้ยืมตัวอยู่กับโคโลราโดราปิดเหมือนเดิมนะครับก็เป็นดีลที่อันนี้ก็ไม่มีใครคาดคิดนั่นแหละนะครับก็ตอนแรกได้ตัวมาผมก็ยังคิดอยู่เลยนะครับว่านี่ใครคือแบบไม่คิดจริงๆเป็นดีลที่เราคาดไม่ถึงจริงนะครับก็เปิดมาคือจริงๆทำใจแล้วแหละว่ามันไม่น่าจะได้ใครนะครับแต่ว่าก็มีคนนี้มาก็เป็น ออสตินทรัสตี้นะครับจากโคโลราโดราปิดเป็นสโมสรที่อยู่ในเครือของแซนโคเรนเก้นั่นแหละเขาเป็นเจ้าของอยู่นะครับ ผลงานของเขานะครับก็เข้าใจว่ามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมนะครับกับทางโคโลราโดราปิดลงเล่นไป 41 เกมนะครับเป็นนักเตะที่ได้รับคำชื่นชมนะครับจากทางด้าน สโมสร ทีนี้เราอาจจะต้องไปดูว่าอีกคนหนึ่งที่ได้มาคนนี้เคยพูดถึงไปก่อนแล้วนะครับแมตต์เทอร์เนอร์นะครับก็เป็นผู้รักษาประตูชาวอเมริกันคนนี้ก็โปรไฟล์ดีเหมือนกันนะครับเราก็ต้องมาดูว่านักเตะอเมริกัน 2 คนนี้จะสามารถเติบโต แล้วก็เป็นผู้เล่นที่มาสร้างเสริมความแข็งแกร่งให้กับอาร์เซนอลอย่างที่อาร์เตต้าได้พูดไว้หรือเปล่านะครับ มาดู squad ของเรานะครับเหลือใครบ้างผู้จัดการทีมมิเกลอาร์เตต้าแน่นอนนะครับยังไม่ได้ถูกให้ออกไปไหน เพราะว่าก็ดูแล้วผมว่าก็คงต้องอยู่ต่อไป เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาทำงานได้ตามที่ทางสโมสรต้องการหลายอย่างเพียงแต่ผลงานในสนามก็ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่สามารถจะพูดได้ว่าเราจะจบอันดับ 4 โดยเฉพาะการที่เราไม่ได้ตัวใครมาเสริมเลยเนี่ยผมว่า เอาง่ายๆลืมไปเลยนะครับอันดับ 4 นี้ได้มาถือว่าเป็นโบนัสนะครับก็ยูโรป้าก็หรูแล้วนะครับจริงๆอันดับ 8 เหมือนเดิม ผมว่าตอนนี้ความคิดของแฟนบอลอาร์เซนอลไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ ก็ต้องทำใจ ตอนนี้กองหน้าเราเหลือแค่อเล็กซองลากาซัตซึ่งเป็นคนที่ฝากผีฝากไข้ได้มากมากที่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นพี่ใหญ่เป็นกัปตันทีมด้วย แล้วก็จะหมดสัญญาตอนสิ้นฤดูกาลเช่นเดียวกับเอ็นเคเทีย นักเตะซึ่งอาร์เตต้าคาดหวังว่าจะพัฒนาตัวเองได้ อีก 2 คนก็คือมาร์ติเนลลี่นะครับก็เป็นคนที่พัฒนาตัวเองได้ อย่างยอดเยี่ยมมีพัฒนาการที่ดีส่วนทางกับอีกคนนึงนะครับนิโคลาเปเป้ซึ่งก็เป็นนักเตะที่ค่าตัวรู้สึกจะสูงสุดของสโมสรตั้ง72 ล้านถึงแม้ว่าจะเป็นการผ่อนก็ตามนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถทำผลงานได้ตามเป้านะครับยังทำผลงานได้ไม่สมค่าตัวนะครับก็มีข่าวแว่วๆว่าจะถูก swap deal กับอิซักไหมแต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นนะครับเป็นคนที่มี skill ดีนะครับผมไม่แน่ใจว่าปัญหาของพี่เปเป้ของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับก็หวังว่าเขาจะกลับมาได้นะครับเรามาดูภาพการซ้อมนะครับของนักเตะอาร์เซนอลที่ไปเก็บตัวอยู่ที่ดูไบนะครับก็นี่เป็นวันที่3นะครับก็ดูแล้วมีทั้ง part ที่ เครียด part ที่ relax นะครับพี่เปเป้ของเราเองก็มีการชี้ไม้ชี้มือกับอเล็กซองลากาเซตนะครับก็ประมาณพี่จะเอากับผมเหรอพี่จะ fight หรือเปล่า <laughs> ก็ดูแล้วผมไม่เข้าใจว่า moment นั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับดูท่าทางเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็มี moment ตลกตลกก็ต้องมาดูนะครับว่านักเตะเหล่านี้เขาหัวเราะอะไรกันนะครับก็ไม่รู้ว่าคงมีการทำอะไรสักอย่าง ผมคิดว่าในภาพนี้ไม่มีเปเป้ผมเชื่อว่าเป็นเปเป้ที่กำลังทำอะไรตลกตลกให้เพื่อนดูอยู่นะครับก็เป็นแค่การสันนิษฐานนะครับก็ว่ากันไป ก็เราคงต้องหวังพึ่งหนุ่มๆเหล่านี้นะครับนักเตะพลังหนุ่มของเราก็หวังว่าจะ ทำให้พวกเราได้ยิ้มนะครับเพราะตอนนี้เราก็ต้องอยู่ด้วยสิ่งที่เรามีนะครับคงจะต้องปล่อยให้สิ่งที่เราคาดหวังแต่มันไม่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นทุกข์ได้นะครับเสียใจได้แต่ว่าก็ต้องปล่อยให้มันผ่านไปอย่าอยู่กับมันนานนะครับความผิดหวังมาดีใจกับเอลนินี่ดีกว่านะครับก็สามารถเรียกว่านำทีมอียิปต์ได้ไหมผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศได้ เพราะว่าเขาก็ ได้รับรางวัล Man of the Match นะครับก็ต้องคาดหวังกับเขาเหมือนกันเพราะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเป็นกำลังหลักให้กับอาร์เซนอลเพราะว่าI am number 4 นะครับช่วง winter break ก็หวังว่าจะสามารถทำให้นักเตะอาร์เซนอลเนี่ยกลับมา strong นะครับแล้วก็พร้อมที่จะลุยเพื่อที่จะคว้าอันดับ 4 กันต่อไป ก็ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากๆเลยก็จะได้มีกำลังใจนะครับในการรวบรวมข่าวสารข้อมูลนะครับถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ ฝากช่อง Fanon TV ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ